สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยกับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เป็นคลิปรายเดือนนะคะ เมษายนพุทธศักราช 2565 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสับไพ่กันนะคะ หลังจากนั้นก็จะเลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบเหมือนเดิมเลย อย่าลืมนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทำนายครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบว่าภาพรวมนะคะ อาจจะมีแม่นยำคลาดเคลื่อนปะปนกันไปดูไว้เป็นแนวทาง ไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ มาดูกันเลย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอเค มาดูกันตั้งแต่ใบแรกนะคะ ก็คือใบในเรื่องของตัวตนนั่นเองนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ คนวันจันทร์เองนะคะ จะค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของอารมณ์เซนซิทีฟค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่เราจะมีความรู้สึกว่าหัวใจเราอ่อนไหวเหลือเกิน จำที่ครูบอกไว้ได้ใช่ไหมว่าคนวันจันทร์เองเนี่ยจะเป็นลักษณะของธาตุผสมก็มีทั้งในเรื่องของความเข้มแข็งแล้วก็ความอ่อนไหว แต่ว่าในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะหนักไปในเรื่องของความอ่อนไหวอ่อนแอนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าชอบอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของกิจกรรมที่ทำคนเดียวได้ เช่นเป็นในเรื่องของการวาดรูป การดูหนังฟังเพลง การทำอะไรโดยการที่ว่าเราปล่อยในเรื่องของความคิดอิสระนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากแบบนั้นนะคะ ทีนี้ ให้ไพ่ขยายเพิ่มเติมดีกว่านะคะ เพราะอะไรคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีความรู้สึกเครียดกดดันนะคะ กับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่ต้องเจอ แล้วก็รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการคาดหวังนะคะ การคาดหวังอ่ะ มันไม่ได้เป็นในเรื่องของแรงกระตุ้นจากใคร แต่มันจะเป็นในเรื่องของตัวเราเองนี่แหละ ที่เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเราทำไมมันดูแบบแกว่งๆ หรือว่ามันดูนิ่งๆเกินไป มันเลยทำให้บางครั้งเราเครียด ในเดือนนี้มันเลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยพยายามที่จะหาความสุขนะคะกับเรื่องง่ายๆนะคะจริงๆแล้วในเรื่องของการหาความสุขให้กับตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคืออย่างที่บอกไปอะค่ะพอเราโตขึ้นเราจะคิดมากขึ้นเราจะมีความรู้สึกว่ามีในเรื่องของความกลัวความไม่กล้าต่างๆอะไรมากมายนะครูจะบอกว่าเราอยากจะทำอะไรก็ทำไปเถอะแต่ขอให้เราตอบได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันสุขหรือทุกข์มากกว่ากันถ้าเกิดเราจะให้รางวัลตัวเองกับการที่มีความสุขเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะส่วนในเรื่องของงานค่ะ สาเหตุที่เราอาจจะมีความรู้สึกอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอยากจะทำอะไรที่แบบให้ความสุขตัวเองบ้างมันก็อาจจะผลพวงมาจากเรื่องงานเพราะว่าตำแหน่งไพ่เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยงานค่อนข้างที่จะน่าเบื่อไอ้คำว่าน่าเบื่อเนี่ยมันเกิดจากอะไร1อันดับแรกเลยมันจะเป็นการวนลูปเดิมๆอย่างเช่นคนทำงานออฟฟิศก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเหนื่อยจังเลยตื่นเช้ามายังไงคะฉันก็ต้องเข้าออฟฟิศนะแล้วก็รอเวลาเลิกงานชีวิตมันก็วนลูปอยู่แค่นั้นส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปไหนอ่ะมันก็จะอยู่กับที่ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเช่นเดียวกันนะคะ แล้วมันจะผ่านไปได้ไหมอ่ะ ต้องหาเวลาออกไปพักผ่อนท่องเที่ยวบ้างแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยจริงๆแล้วคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็น ทาสนะคะหรือว่าในเรื่องของทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นคนที่รักสวยรักงามแต่งตัวแต่ว่าในเดือนนี้ตัวคุณเองจะไม่มีในเรื่องของพลังแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการดูแลตัวเองก็ต้องหันกลับมารักตัวเองนะคะเสื้อผ้าอะไรต่างๆ accessory ต่างๆที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะแต่งให้เรารู้สึกดีขึ้นน่ะก็ต้องเสริมสร้างพลังใจจากตัวเองทั้งนั้นค่ะไม่งั้นเป็นยังไงคะไม่งั้นคุณเครียดแน่นอนนะคะทีนี้อุปสรรคในเรื่องของงานเนี่ย นอกจากในเรื่องของอะไรที่มันเดิมๆซ้ำๆไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายแล้วอ่ะมันจะมีปัญหานะคะปัญหาที่มันไม่ได้เกิดจากเรานะคะบางทีนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะเป็นความผิดพลาดนะคะของส่วนอื่นฝ่ายอื่นหรือบางทีเราไม่ได้ทำผิดแต่กลายเป็นว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่โดนไปด้วยนะคะรวมถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยก็ต้องระมัดระวังอย่างเช่นลูกน้องทำงานผิดพลาดแล้วเราต้องมานั่งรับผิดชอบนะคะส่วนในเรื่องของการเงินค่ะนะคะถึงแม้ งานจะน่าเบื่อแต่ในเรื่องของการเงินยังคงโดดเด่นอยู่นะคะขึ้นมาว่าเงินเนี่ยมันจะได้แต่เพียงแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่บางทีถ้าเกิดคนไหนทำธุรกิจส่วนตัวนะบอกก่อนเลยมันอาจจะได้ทีมาเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะหรือบางทีอาจจะได้ลูกค้าใหม่นะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะส่วนในเรื่องของคนที่ทำงานประจำเนี่ยในเดือนนี้ยังในเรื่องของการเงินยังคงพอหมุนไปได้อยู่นะคะ เดี๋ยวครูขยายไพ่เพิ่มให้นะคะยังคงหมุนไปได้อยู่แต่ว่ามันจะอึดอัดจากอะไรอึดอัดจากในเรื่องของภาระนี่แหละ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะที่ตัวเราเองเนี่ยมีในเรื่องของภาระที่เราต้องรับผิดชอบแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าถึงแม้เราจะรู้สึกว่าการเงินมันยังหมุนได้ดีนะคะ แต่เราก็ค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยนะ พอไพ่ขึ้นมาในเรื่องของตำแหน่งความคิดเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความอิสระ The Fool หมายถึงอะไรคะบางครั้งทำงานเหนื่อยอยากจะให้รางวัลตัวเองโดยการเที่ยวโดยการพักผ่อนมันเลยทำให้ในเดือนนี้คนวันจันทร์เองหมุนเงินไปได้แต่อาจจะไม่ค่อยมีเงินเก็บเท่าไหร่นะคะส่วนในเรื่องของเพื่อนค่ะจริงๆแล้วตำแหน่งเพื่อนเนี่ยไม่ได้มีบทบาทอะไรกับเราแต่ว่าที่แปลกไปในเดือนนี้คือคนวันจันทร์เองจะมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่คนเดียวมากกว่าเดิม ไม่รู้เป็นอะไรไหนดูซิเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมาอาจจะช่วยคนอื่นมากไปถึงเวลานี้เป็นยังไงคะฉันต้องช่วยตัวเองบ้างละฉันต้องกลับมารักตัวเองบ้างซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะบางคนคือช่วยคนอื่นบางทีคนอื่นเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะหรือมาขอคำปรึกษาต่างๆคนวันจันทร์จะเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่กลับกลายเป็นว่าในเดือนนี้มีความรู้สึกว่าเพื่อนอยู่ได้นะแต่ขอให้เว้นระยะเถอะเช่นเป็นการคุยเป็นการส่งข้อความทางเฟซทางไลน์ได้แต่ถ้าเกิดจะให้มาเจอกันเอ้ยใจเย็นก่อนนะคะอย่าพึ่งฉันขออยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งนะคะเป็นแบบนี้มันเลยทำให้มีเพื่อนเข้ามานี่แหละแต่เพียงแต่ว่าคุณจะมีในเรื่องของการเว้นระยะมากขึ้นไม่ได้ให้แบบมาประชิดตัวหรือคนมาขอคำปรึกษาก็ไม่ได้แบบโอ้โห นั่งฟังเขาเป็นจริงเป็นจังเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนจริงๆแล้วอะนะคะเพื่อนเนี่ยมันจะมีทั้งในเรื่องของตำแหน่งที่ดีแล้วเสียปุตตะเนี่ยมันจะหมายถึงการพบการเกิดการอะไรขึ้นมาใหม่ๆด้วยแปลว่าอะไรคะต้องระวังค่ะมิตรนะคะที่มาในลักษณะของมิจฉาชีพคืออะไรคะเหมือนจะหวังดีเหมือนจะชักชวนให้คุณไปลงทุนหรือทำอะไรในเดือนนี้อย่าพึ่งค่ะเพราะว่าขึ้นมาแล้วถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการลงทุนกับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยจะเป็นคนที่คุณรู้จักนะคะคุ้นเคยอยู่แล้ว ดูข่าวมาคนที่เราไว้ใจเนี่ยแหละร้ายที่สุดแล้วนะคะครูฟังข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณแตงโมก็ดีหรือว่าคิวเทโอป้าก็ดีนะคะส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากในเรื่องของใกล้ตัวทีนี้อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังถ้าเกิดจะทำร่วมหุ้นหรือจะทำอะไรกับใครเนี่ยจะต้องดูดีๆเลยเพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของหุ้นส่วนตำแหน่งในเรื่องของการทำร่วมกับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะติดลบเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องเบรกตรงนี้ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหางานใหม่ อันนี้คือสิ่งที่ดีเลยถ้าเกิดจะได้งานใหม่ที่ถูกใจไหมจะได้งานใหม่ที่ถูกใจนะคะ ถึงแม้ในเรื่องของช่วงแรกนะคะเราอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดไม่ใช่แต่พอทำไปจริงๆแล้วสามารถทำได้ไหมทำได้คือคนวันจันทร์ปรับตัวได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยเท่านั้นเองนะคะส่วนผู้ใหญ่นะคะในเรื่องของที่ทำงานเนี่ยขึ้นมาเกณฑ์ผู้ใหญ่อะก็คือยังคงอุปถัมภ์ยังคงช่วยเหลือเราอยู่นะคะยังคงสนับสนุนเราถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกอึดอัดหรือตรงไหนที่มันไม่ไหวจริงๆอยากจะขอคำปรึกษาอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะจากผู้ใหญ่เนี่ยเขาสามารถที่จะสนับสนุนและช่วยเหลือคุณได้ไหมอันนี้ช่วยเหลือได้แน่นอนนะคะส่วนความโชคดี ที่นะคะเกิดขึ้นนะคะจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งพันธุก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านนะคะจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับในเรื่องของมรดกทรัพย์สินเงินก้อนจากที่บ้านนะคะบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของมรดกเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวหรือว่าบางคนที่เป็นในเรื่องของการที่จะรอในเรื่องของการขายอสังหาที่ดินนะคะบ้านคอนโดอะไรต่างๆมีเกณฑ์ที่จะได้แล้วคุณก็จะได้เงินจากตรงนั้นรวมถึงในเรื่องของโชคลาภที่มาจากญาติพี่น้องด้วยนะคะส่วนในเรื่องของที่บ้านนะที่อยู่อาศัยอันนี้คือดีไม่ได้มีอะไรติดขัดอยู่ละเพราะว่าที่อยู่อาศัยค่อนข้างที่จะส่งเสริมคุณแต่ว่า อาจจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึงนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการที่เป็นของตกแต่งบ้านนะคะอะไรก็ได้ที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้เรามีความรู้สึกชื่นฉ่ำหัวใจนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจมันดูพองโตจังเลยหรือรู้สึกยิ้มได้เวลาเห็นนะคะก็ให้มาเสริมให้มาประดับแบบนั้นนะคะแต่ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะในเรื่องของตำแหน่งปุตตะไม่ดีรวมถึงคนที่มีลูกน้องด้วยก็ต้องระวังในเรื่องของความเสียหายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของแง่ลบรวมถึงในเรื่องของบริวารนะคะบางทีแบบบางคนมีลูกมีหลานเนาะ อยากจะดูว่าเอ๊ะลูกหลานช่วงนี้เป็นยังไงอะตอนนี้เขาก็อาจจะมีความรู้สึกต่อต้านเราหรือว่าจะสร้างปัญหาให้กับเราทำให้เราต้องไปแก้ไขให้กับเขานะคะส่วนในเรื่องของอลิค่ะมีแน่นอนในเดือนนี้ต้องระวังนะคะอลิที่เกิดขึ้นจะเป็นผู้ชาย2ใบนี้นะคะทีนี้นะคะเขาคิดอะไรกับคุณล่ะทำไมเขายังแบบจ้องอยู่นะคะมันเหมือนกับคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสอะไรเขาแต่ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุณทำให้เขาไม่พอใจแล้วเขายังคงฝังใจอยู่นะคะเขาทำอะไรได้ไหมในเดือนนี้ตำแหน่งอลิค่อนข้างที่จะขึ้นมาแบบเด่นชัดนะเวลาตอนที่พูดเจรจาอะไรกับใครหรือบางคนที่ร่วมงานโดยการที่ต้องเจอคนที่หลากหลายอาจจะมีในเรื่องของการปะทะคารมกันเกิดขึ้นนะคะส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนั่นก็คือตำแหน่งปัตตนิ ปัตตานีเป็นยังไงปัตตานีขึ้นมาความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่ะให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหา อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าคุยกันเท่าไหร่แล้วมันก็ไม่ลงตัวสักทีนึงอะนะคะมันจะเป็นปัญหาเดิมๆที่สะสมมาหรือว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับคู่ของคุณที่อาจจะบังคับคุณมากเกินไปรวมถึงในทางตรงกันข้ามคุณอาจจะไปบังคับเขาก็ได้นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้ กุญแจเยอะหมายถึงอะไรคุณอาจจะคาดหวังให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้ในระหว่างเขาก็คาดหวังให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีความรู้สึกอึดอัดความสัมพันธ์มันก็เลยค่อนข้างที่จะดูอึมครึมนิดนึงแต่มีเกณฑ์ที่จะเลิกไหมไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะเลิกนะคะส่วนคนโสดค่ะ คนโสดนะคะปิดประตูเลยเหรอนะคะอย่าไปแอบชอบใครนะคนวันจันทร์ในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณจะแอบชอบคุณแอบชอบใครไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเกิดคุณจะเดินหน้าลุยนะคะแล้วแบบเฮ้ยลองดูฉันจะตั้งตาจีบคนนี้ละกันจะได้ไหมมันมีโอกาสที่จะไม่ได้ค่อนข้างที่จะสูงนะคะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะเดินหน้าจีบใครก็ต้องใจเย็นๆก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีนี้ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของเกณฑ์ความรักเนี่ยมันจะเป็นระยะไกลนะคะคุณจะหาคู่ได้จากไหนหาคู่ได้จากตามแอปต่างๆ ปัด Tinder ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแอปหาคู่ต่างๆ เป็นกลุ่มเป็นเว็บอันนี้แล้วแต่เลย แต่ขึ้นมาก็จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้พัฒนามากมาย แต่อย่างน้อยก็คือเขาเข้ามาคุยกับคุณ คุณก็มีความรู้สึกสุขกายสบายใจมากขึ้นนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าเกิดเทียบกับทั้งหมดนะ นอกจากในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ที่เสียลำดับรองลงมาคืออะไรคะ สุขภาพค่ะ สุขภาพมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับในเรื่องของความเครียด นอนไม่ค่อยหลับ เดือนนี้เป็นอะไรไม่รู้คนวันจันทร์เนี่ยนะคะ คิดวิตกกังวลนะคะ มันเลยทำให้เกิดความเครียดสะสม แล้วก็ตัวเราเองมันจะเหมือนกับไม่ค่อยมีพลังนะคะ ลักษณะในเรื่องของที่มันแสดงออกทางร่างกายหมายถึงอะไรคะ เช่นเหนื่อยง่าย มีความรู้สึกว่าจะเดินทำอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่ามันเหนื่อยนะคะ เป็นพิเศษนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่จะเป็นโรคเก่าโรคเดิม โรคซ้ำๆที่คุณเคยเป็นจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่รักษาหายได้นะคะ ส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุมีแต่เป็นอุบัติเหตุในบ้าน หกล้มฟกช้ำตามปกติไม่ได้มีในเรื่องของร้ายแรง เพราะว่าตำแหน่งในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้หรือการเดินทางไกลจะส่งผลดีหมด แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดจะมีในเรื่องของการเดินทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในเดือนนี้ถือว่าดี แต่ว่าขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนุนนำนะคะ ส่งเสริมเราในเดือนนี้เป็นตำแหน่งผู้หญิงนะคะเดี๋ยวดูให้นิดนึงแล้วกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่ออยากจะบอกอะไร จริงๆท่านก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านรู้หมดแหละว่าคุณกำลังคาดหวังอะไรหนีไม่พ้นในเรื่องของเรื่องเงินทองนะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือต่างๆมากมาย มั่นใจได้เลยค่ะนะคะ ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาแน่นอน แต่อันดับแรกก่อนที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ คุณจะต้องคิดบวกก่อนนะคะ ครูเชื่อว่าคนหลายคนน่ะจะมีความรู้สึกท้อกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่เชื่อเถอะมันต้องผ่านไปได้นะคะ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีปัญหามากมายเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเกิดเรามีกำลังใจเราคือสู้อะนะคะ สักวันหนึ่งไอ้สิ่งที่เราพยายามหรือว่าปัญหาต่างๆที่เราต้องการแก้ไขยังไงมันก็จะต้องผ่านไปได้แล้วเราจะยิ้มกับเหตุการณ์เดิมๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ พอย้อนกลับไปนะคะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งลาภะค่ะ อย่าเพิ่งเสี่ยงดวงได้ไหมนะคะ เพราะว่าขึ้นมาตำแหน่งลาภะเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ รวมถึงในเรื่องของการลงทุนต่างๆ ถ้าเกิดคุณจะเป็นลักษณะของการเอาเงินไปต่อเงิน ปล่อยเงินกู้นะคะ หรือเล่นหุ้นนะต่างๆ มันจะไม่ค่อยมีรวมถึงในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็อยากจะเหมือนกับ ดูเนาะว่าดวงมันจะมีหรือเปล่า เอาเป็นสื่อนำโชคก่อนเลยแล้วกัน จะได้มาจากในเรื่องของความฝันนะคะ ลองฝันมาดูสักนิดนึง มันลองไม่ได้เนาะ <laughs> มันบังคับไม่ได้ของแบบนี้ เอาความฝันสื่อนะคะ เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณละกัน แล้วก็อยากจะดูในเรื่องของเลขนำโชคให้อีกนิดนึงละกันเนาะ ดูซิเลขนำโชค หยิบขึ้นมาก่อน 45 43 47อ้าวทำไม4มาแรงจังนะคะตามนี้เลย แล้วก็การทำบุญเสริมเพิ่มเติมในเดือนนี้ค่ะ การทำบุญเสริมเพิ่มเติมนะคะ ให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กค่ะ มูลนิธิเด็กอ่อนต่างๆนะคะ ร่วมบริจาคนะกันได้เลย แล้วก็ในเรื่องของตัวดาวตั้งต้น ในเรื่องของการบริจาค บางคนไม่มีเวลา ช่วงนี้โควิดมันไปไหนมาไหนไม่ได้หรอก ก็คือให้เน้นเป็นในเรื่องของการบริจาคเลขที่ลงท้ายเลข1แล้วกันนะคะ ก็ขึ้นมาหน้าไพ่ตามนี้ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับคนวันจันทร์ แล้วก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย กด Subscribe กดติดตามกัน แล้วครูจะทำคลิปมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ